สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับนะวันนี้ก็อยู่ในป่าป่าอุทยานครับ
มา ใช่
<laughs> นะตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งส้มแมวนะครับนี่ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะโบครับ ตอนนี้โบกลับมาแล้วนะ โบไปทำงานในเมืองนะทุกคน
ก็มา ก็มาเยี่ยมแจ็คบ้าง
ครับผมวันหยุดนะวันหยุดก็ มาเที่ยวหากันบ้างนะครับนะวันนี้ก็นัดกันมา นี่ทุกคน จำกันได้ไหมครับ <laughs> เอฟ ซีผม
เอฟซี
เอฟ ซี ผมนะ เอฟ ซี แล้วก็มาอีกคนนะตีนะครับนี่ วันนี้ก็มากันสี่คนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่ง หาที่ร่มๆนั่งนะนั่งชิวๆนะครับ
ไม่ชอบเราพูดเหรอ
แล้วก็อากาศเนี่ยร้อนเอา นี่เนี่ยอากาศร้อนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว signature มาแล้วต้อง
นี่นักท่องเที่ยวแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันจบน้องๆด้วยนะ
มาเนี่ย
มาชิมนะครับ
แจ็ค signature ด้วยมาเดินต้องถ่ายกับครัวไปนี่ตลอดด้วยเมื่อก่อนเนอะเออ
ไหน นี่เหรออ๋อแก่งส้มแมวโอ้โหเป็นสิบเลยทุกคนนั่น กล้าโดดกันด้วยนะ
ตีปะการังดู
จดมันได้จดยังเลี้ยวออกมาดิ
โอ้ ดู ตรงนั้นเนี่ยมันสูงมากนะผมไม่กล้าโดดนะ
ได้ตีลังกา
<laughs> ตีลังกาได้
เคยตีไหม
โอ้ เป็นสิบนะครับ
สวัสดีครับ
ยี่สิบเลยนะ <laughs> กลับมา กลับมาเจอกับพี่เทอีกแล้วครับ
แจ็คคนลุยป่า
หรือทอดจี้มอ ฮะ พี่เท กล้าโดดไหม
ไม่กล้ากลัวกลัวกลัวความสูง
<laughs> ฮะ
กลัวความสูง
กลัวความสูง โอ้
ยัง
ผมนี่ไม่กล้าโดดเลยนะดูแบบแบบว่าไม่สูงนะแต่ความจริงแล้วสูงมาก นี่ทุกคนก็คนดังนะครับคนนี้
ดังเรื่องดังอะไร
ดัง <laughs> ฮะ
ดังเรื่องอะไร
ดังระเบิดเลย
ไอชื่อก็ดังใช่ไหม
แค่ชื่อก็ดังแล้ว
ชื่ออะไร
ผู้ใหญ่เด้อ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะเขาเป็นผู้ใหญ่นะ
ใจเย็นยังไม่ขนาดนั้น
อืม ชมรมกีฬานี่
ก่อนนี้จะเป็นผู้ใหญ่เดือนนี่ต้องผู้ใหญ่ปีต้องมาก่อนนะ
ครับผมเป็นเป็นโค้ชนะครับโค้ชสอน
เอาแล้ว
บอลนะ สำหรับน้องๆนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดช่องแล้วติดตามด้วยนะ
ครับผมจะก็จะเปิดช่องแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามผมด้วยนะบิ๊กอาบาเช่นะทุกคน
ช่องผู้ใหญ่เด๋อผม
ชื่ออะไรนะ
บิ๊กอาบาเช่นะ
บิ๊กอาปาเช่ครับ
เปิดเปิดแล้วเปิดช่องแล้วบิ๊กบิ๊กอาบาเช่
ครับผมก็
บิ๊กอาบาเช่
บิ๊กบอก
ฝาก
อืม
ก็ไก่ตัวสะกดเหรอ
บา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 กอไก่สลีไงบิ๊กอาบาเช่
ครับครับ ครับ
นี่ไม่มียาแก้ไอด้วยนะ
ฝากไปติดตามด้วยครับ ไปก่อน
โอเคครับ
ไปข้างหน้าดีกว่าตรงนี้ เหมือนน้ำมันจะขุ่นมากๆนะ มันเยอะเหลือเกินไป <laughs> พี่ทุกคนก็บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นมากๆเลยนะ ว่ามาเที่ยวกันได้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ก็มีพี่ๆนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มากันนะครับ มาพักผ่อนนะทุกคนเนี่ย มาผูกเปนอน ปูเสื่อนั่งเล่นนะครับ ข้างบนนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปนะ ข้างบนนี่เป็น หมู่บ้านนะครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่นะดูแลข้างบนนะครับ มาชิลๆกันนะครับ วันหยุดปิดเทอมนะครับ ก็ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกหลานมากันเยอะนะครับ นี่เราจะไปถึงไหนกันบ่
ข้างบนสุดละ
ข้างบนสุดเลย ใช่เพราะว่าข้างล่างไม่ไหวนะ น้ำมันขุ่นเกินนะ โอ้ กะว่าจะลงเล่นน้ำสัก สักนิดหน่อยนะ แช่ตัวนะครับ
เอ๊ะ
ที่นี่ก็จะมี อะไรนะ นี่ทุกคน ดอกเขาเรียกอะไรนะ รวงผึ้งเหรอ สวยมากๆ
ลงลงได้ดีวะ ลงข้างบนนู่นนะ
หาที่ร่มๆมาโบ โอ้ถ้าเดินมานี่ก็เหงื่อออกแล้วนะ
ลงทางนี้แหละ
นี่ทุกคน นกยุงตัวนี้กกไข่ตัวเองหรือเปล่า ตี มีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับนกยุงไหม
มันจะ
เขาเขากกไข่ตัวเองเปล่า
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันนะมันตีนะ
<laughs> ฮะ
มันแปลกๆนะไม่ปกติอะดูดิ
นกยุงเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆนะ เดี๋ยวซูมดีกว่า เราไม่เข้าใกล้เกินนะครับ
กำลังรออาหาร
อืมเขาอาจจะรบกวนเขานะ
เนี่ยตรงเนี้ย เฟรมว่าให้ชุบ เอาบาดพากันนะ
กินกันตรงนี้แหละชิวๆนะโบ ตรงนี้ก็มีมีร่มไม้อยู่นะหน่อยนึงแล้วก็ไม่ไม่เปื้อนดินด้วยเพราะว่าอยู่บนหินนะ
ชิว มามากินด้วยกัน
มากินด้วยกันครับทุกคนมา
พอป่ะ เติมยังกลัวคนคนจ้างมึงเจออยู่
เป็นไงโบอร่อยไหม
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
อร่อยไหมไก่ย่างกันทุกคนนี่ ไก่ย่าง
โบช้อนจะไหนวะ แจ็คยังชินหรอกเลยว่า บ้านเรามีบ้างวะ
บ้านไม่มีมา ไม่เป็นไรเรา ชิวๆเนาะ
หืม
เราชิวๆเราไม่มีปัญหาชิวๆ <laughs> ยังไงก็ได้ เนาะ <laughs>
เฮ้ยไม่มันถามว่า
ไม่เป็นไรบ้านหนึ่งชิวๆ
เหมือนเขาเออ
เต้นเต้นมันต้องแช่น้ำแข็งไว้
เป็นเขาขวดมานานแล้วอะ
ใช่เหมือนเขาขูดขูดไว้อะ
เอ้ย ทำตามไม่ไหววะ
ตัดออกเลยนะ
อืม รสชาติไม่ค่อยถึงเนาะงั้นนี่พูดตามตรงนะ
อืม
ต้นตำนะ
ใช่
มันจืดๆไง
รับบ่
น้ำตกก็ เหมือนกัน
ต้องข้าวเหนียว
หืม
ต้องข้าวเหนียว
อืม ไงโบอร่อยไหม
ไก่เนี่ยอร่อย
ไก่อร่อยเนาะแต่ส้มตำมันรสชาติไม่ถึงเท่าไหร่เนาะ มันจืดไปอะผมว่านะ
อย่าพูดเยอะ
<laughs>
เจ้าของคลิปเขาจัดการพูดอยู่ อย่าพูดเยอะ
ก็เราก็ ไม่อวยนะรีวิวตามความจริงนะ
เพื่อนๆเขาเป็นไอ้นี่
พูด
เอฟ ซี ช่องนี้
เออ เราก็พูดตามความจริงนะครับ
หืมยังไง
<laughs>
ยังไงเราก็ไม่ได้บอกว่าร้านไหน
อืม
สี่ช่องนี้ได้ไม่รู้จักใจ กินได้ คุ้มตัวละเด็กกินไก่อ่ะ
ฝนตกด้วยนะไทยไทยนี่ลำบากเลย ข้าวโบ
เอาแล้วงั้นเนี่ย นี่แบบนี้นะ
เรื่องเลย
เป็นไง
มันแน่
ใช่ปะ
ใช่
อันนี้ทำ ถ้ามันไม่รู้อันนี้ทำมาใช่เปล่าครับ ปรับให้เลย
อืม
ใครรู้สรุปใครรู้กันแน่เนี่ย
นึกอยู่ตอนแรกมันเรียกว่าอะไร
อันนี้พูดเลยมุดตัวนะ
ใหญ่ ตอนแรกจะพูดว่าโหระพาแล้ว
ไม่ใช่
ถ้ามันไม่ใช่โหระพาหรอ เฮ้ยมีโหระพาด้วยไม่ใช่หรอ ใบใหญ่ๆนะ
อืมใช่โหระพา
อันนี้ซาเลนเน่ป่ะ
สาระแหน่
มีคนละเกลเลยเนี่ยเหรอเขาเป็นคน
สาระแหน่ไม่ใช่ว่าสาระแหน่
สารแหน่เนี่ยมึงด่าใครหรือเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> เออ มันอืม มันคนละความหมายเลยนะ ก็ไม่เลยดิใช่ปะสาระแหน่ กินอะไรชิวๆนะครับแล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ จะลงเล่นน้ำกันแล้วนะครับอืมแช่ตัวนะอากาศร้อน โบแล้วก็ตีเนี่ยไปนู่นแล้ว
อันนี้เราได้มีกลับมาพี่
ลองดูดิ
แช่ตัวสักแป๊บหนึ่งนะ
รู้เรื่องอะไรเงี้ย
ให้ อ่า
ว่าไทยช่วย
ไม่รู้เนาะช่วงนี้มันร้อนนะทุกคนอากาศเนี่ยอบอ้าวมากๆเลยนะครับดูจาก
ลอง เนี่ยลอง รถดี
ท้องฟ้านะเมื่อกี้มีฟ้าร้องด้วยนะครับ
ให้มึงให้มึงอะมึงเชื่อใจกูได้ต้องปลอดภัยก็คือ
ลงไปแป๊บเดียวแล้วหนาวเชื่อป่ะ
นั่นซื้อเก็บอ่ะ
เฮ้ย
กินเลย
รอ รอให้มันย่อยก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
โดดคนละตุ้มสองตุ้ม
แล้วก็ตีลังกาไม่ได้
เป็นไงบ้าง น้ำเย็นไหม
เฮ้ยทำงี้ทำงี้
โดดเลย
ยังไม่ได้โดดเลย
อีหัว
จ้า
พี่เล้งพี่เล้งโดดเลย
ก็ยังมีว่ากลัว
น้ำมันขุ่นนะข้างบน เขาไปเล่นน้ำระวังหินนะ
ไม่มีเลย อันนี้แบงอีกทีดิ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
โอ้โห
อาหารช่างดิ
โอ้โหโชว์ซิกแพคด้วยอ่ะ
ต้องกูนี่ไม่มีเลย
โดดไปแล้วทุกคน ผมไม่กล้าโดดครับ
เดี๋ยวมือถือเปียก
เดี๋ยวมือถือเปียก
ตกบกอย่างเงี้ย เฮ้ยน่าจะมีแดดนะนอนคุยกันอย่างเงี้ยคงจะสนุก
โอ้ย จะไป
อ่ะแค่มันเรายูทูบเล็กกันแล้วก็แล้วนั่น
โอ้ย โอ้ยน้ำเย็นเลย
เฮ้ยเสียปลาไว้
ฮะมีปลาเหรอ
ตาลงมา
บาบาบา แค่นะ ว่าเดี๋ยวตักกูพาราแค่นั้นแล้วกินกินเบียร์เย็นๆสักขวดหนึ่งนะ
โอ้โห
กระป๋องเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
กระป๋องเดียวก็พอแล้ว
แล้วก็ป้องนี้พอดีอ่ะใจไอ้
โอ้โห
อาจารย์ในนี้นะดมอ่ะดูระดับมันก็แบบไม่มีเลย
ฮะ กลับบ้านมา
ไปเอาดมด้วย
โดรนโดรน
โดมนี้โดมนี้ที่มันเป็นใหญ่ๆที่เขาไว้
อี
เล่นกีฬาข้างในป่ะ
อีที่เออ
ดม
แจ็คแจ็คกินบอยอ่ะแจ็คกินแจ็คกี้บอยอ่ะ
จากเจ้าบอกอ่ะ
แจ็คเกิลบอย
แคนบอย
เออยังก็ไอ้ชอบมีว่าแจ็คกี้บอยว่าจะละโลดไง แจ็คแจ็คกี้บอย อ่าเจ้าเกิดอะไรเขาที่จะเด็ดที่ละละอันโดรเมนนะ
อืม
ไอ้เจ้าบอกเขาบ้าบ้ามาโดรเมนดูมีเลย
ตรงนี้น้ำใสเนาะ
แกลาชาของเออ
อืม
พวกกิ่งไม้
อืม
เจอได้เจอฉันเนี่ย
เฮ้ยหนาวแล้วอ่ะ ต้องอยู่ในน้ำตลอดเลยห้ามขึ้นเลย เออ
ตั้งเริ่มอยู่ก็เลยจิงโจ้น้ำ
มีโทษนะ
มีความรู้มีเกร็ดความรู้ด้วยกันมา
อ้าวเฮียไม่ได้เรียนเหรอแต่ก่อนอ่ะ ครูเมี่ยวก่อน
คนรวยหมดแล้ว
จิงโจ้น้ำไม่ฟังแล้วน้ำอยู่ก็แล้วเออไข่
จะใช่นะ
ไข่ไข่อยู่แล้ว
เฮ้ย โยนอะไรกันวะ
พลาดไปหน่อยเดียว
คนที่เฮี้ยอย่างเราเนี่ย
ดีนะ ไม่กันน้ำด้วย
นะ
เด้อ
กันกันน้ำออก
ลง
ไม่กันน้ำเข้า
มา
อ๋อโอ้โห
แจ็ค
เหรอ
เอาเกลียดน้ำสักหน่อยไหม
ไม่ ไม่ดีมั้ง
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ฮะ ช่วยด้วยครับ
ไปฝั่งนู้น
ฮะ ไปขึ้นไปข้างบนเหรอ
ครับมีจระเข้ขึ้นมาแล้วครับ
ไปดิ
จระเข้ จระเข้เฮียอะไร ใจดีๆนะมั้ย
อย่าอย่ามือลื่นนะ
การการ การน้ำออกมันไม่การน้ำเข้าแล้ว
เขาว่าไอโฟนนี่กันน้ำได้น้อยหนึ่งอะ
มันมันไม่
เฮ้ยกันน้ำได้รุ่นเนี้ยแล้วไอโฟนอะไรเนี่ย
มันไม่จริงมั้ง
สิบสาม
ฮะ ไม่
แจ็คไอโฟนอะไร
ไม่กล้าเสี่ยงสิบสาม
สิบสาม
เฮ้ยสิบสามก็ถ่ายในน้ำได้
ไม่กล้าไม่กล้า
มันตกน้ำได้แต่ต้องความลึกไม่เกินเท่าไหร่ไม่รู้กี่เมตรไม่รู้
เหรอ
ฮะ
กี่เมตรก็ไม่เอา
เอาจริงๆมันมันถ่ายรูปในน้ำได้นะแจ็ค
ไม่คุ้ม ใช่เหรอ
ซื้อมาทั้งทีของแพงต้องใช้คุ้มสิใช้มันทั่วๆ
ลองดูก่อนจะได้รู้ว่า
เนี่ยเปิด เปิดแล้วเนี่ย
เอ้ยฝุ่นลงเฟรมไปดิ
อุ้ยมีปลาด้วยทุกคน
จะให้มาเหรอ
กับข้าวความ
น้ำก็ใสอยู่ทุกคน
เออมันแพงเป็นร้อยกว่าอยู่เลยเดี๋ยว
เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นน้ำปลาด้วยนะ
มีนิดเดียว
ฮะ
แล้วคำคุย ไอ้ชาลีแจ้นะมั้ง ไอ้ มันจับจริงๆว่าของของจริง ชาลีถึงกับร้องเสียงหลงอ่ะ
จะไปแล้ว จะไปแล้วเขาก็รู้มันไม่ใช่เนี่ย อะไรไม่ใช่อะไรอะไรแบบนี้
พ่อมันเป็นฮอลแลนด์จริงเป็นคนฮอลแลนด์ แต่ความเหมือนนะไม่ใช่เป็นคนฮอลแลนด์
เขาก็รู้มันไม่ใช่ฮอลแลนด์
บ้าน เออฮอลแลนด์แท้เนี่ยมาเป็น
ชาลีนะ
มันก็เลยบอกว่าขึ้นม
ไม่รู้เฮียมันเรื่อง
พี่โบนอนแช่ตัวสักสองวันได้ปะ
ได้
ฮะ
แต่ผมเอ้ย
แช่โอ้
ไม่โดนนะเล็งก็แล้วไม่โดนกล้อง
ฮะ
นี่มันขยับไปนู่นนู่น
เช็ดตัวไม่ได้ต้องลงไปทำงานต่อแล้ว
ฮะลงไปตอนไหนเนี่ย
ต้อง เย็นนี้แหละ
ลงเย็นนี้เหรอ
อ่า
ไอ้บอสทำพรุ่งนี้ไอ้เด็ วันนี้ต้องทำคืนนี้
ฮะ
แล้วง่วงไหมที่มึงทำกลางคืนเนี้ย
ไม่
ขยันจัด
ง่วงไหมฮะ
ง่วงนอน
ขยันกันเกิน
ยัง ทำงานนิดหน่อยก็มาแช่น้ำด้วยก็มาแช่ได้แก่งสมัยด้วย
ง่วงไหม
อืม
อืม ออกเรื่องออกออกออกเรื่อง
เอาเรื่องเลย
ไม่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาครับ
ฮะปลาอะไรอะ
ปลากระจกเฮ้ย
สาหร่ายสาหร่ายเขากินนะกิน
สาหร่ายทะเล
นี่เขากินนี่
กินกินโชย
กินยังไง
กินได้นะสาหร่ายพวกเนี้ยเห็นเห็นเขาคอมเมนต์กันมา
แต่ไม่กินจะดีกว่า
บอกให้แจ็คได้แล้ว
อ้าวรีวิวครับ
เฮ้ย ฮะ
แจ็คจะกินสาหร่ายโชว์
มันมันต้องเอาไปทอดก่อน
เนี่ยเดี๋ยวปอนให้
อันนี้มันสาหร่ายตะไคร่นะ
มันต้องเอาไปทอดก่อน
เดี๋ยวปอนให้นะคำหนึ่งตัวเลย
ครับ ของจริงครับแจ็ค
ของจริงก็ไม่ดีมั้ง
เฮ้ยเมื่อก่อนกูเคยเป็นตากล้องมาก่อน
ตักน้ำ พอตักแดดแล้วรู้สึกว่าผิวดำขึ้นมาเลย
เนี่ยกูจะเป็นซุปเปอร์แมนแล้ว
เออถ้าตัวนี้กัดมึงนี่มันกลายเป็นไอ้เนี่ยไอ้แมงมุม
มาแล้วไปยังวะ
อยู่บนหน้ามึงอะ
เหมือนฝนจะตกเนี่ย
มันเชี่ยน้ำไม่สะอาด
บักกี้เนี่ยบักกี้ลือดิทีเลย
โบระวังเหลี่ยมกูหน่อยเว้ยเพื่อน
ให้ดีหน่อยดิเดี๋ยวขอกล้ามหน่อย
กูจะขึ้นเลย ฮะ ยังไงกูที่เอาไว้เอาไว้เป็นเรื่องลบ อย่างนี้เลยนะ
เนี่ยก็ว่าเล่น เห็นไหม ดีก็อยากจะเกิดไง อยากจะเกิดแต่ไม่กล้าบอก
ไอ้โบไอ้นั่นมึงเห็นไหมเร็ว
<laughs> ไม่เดี๋ยวกูชนถ่ายกล้องหน้าอยู่
โบ ไม่อยากเป็นศัตรูกูเลยเพื่อน
<laughs>
เอาเอา
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับรู้สึกว่าจะหนาวๆเลยนะโบนะ แช่น้ำนานไม่ไหวหนาว ก็ตอนนี้แดดเนี่ยไม่มีแล้ว
วันนี้เราจะคิดสร้างตัว
ฮะ <laughs> เอามาเลยเหรอ
ดูสกิล แจ็ค
แจ็คไม่ได้พูดเป็นตากล้องให้
นี่
ไม่ใส่เสื้อละ
เอาโบกินเมียบ่บ่ ไปกินตะแดงพี่บ่
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
โบกล้าโดดป่ะตรงเนี้ย
ละดิ
ฮะกล้าเหรอ
ละ
โอ้ แก๊งนี้เล่นน้ำกันนานมากเลยนะ ไม่หนาวแน่หนาว
เป็นแก๊งเหรอ
ไม่รู้
นี่
ไม่อยู่ นึกว่าจะมา
มา
มา เอาพวกเหรอ
อะไรวะ จะว่าไง
สูงก็ถึงโอ้ยโดดไปแล้วหนึ่งคน
สุกุจิสุกุจิ
เออ
ไม่เป็นไร
อีกแล้วเนาะ
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
ไอ้ก็ไม่ใช่
ไม่ช่วยเหรอฮะ
ก็มาแห่หนึ่งเดียวเลย
ไม่รู้
แห่ตาตา มันก็ป้าเราคนภาษาอย่าง
มันมันมันดูไม่สูงนะแต่ความจริงแล้วมันขึ้นไปสูงนะโบ
อ๋อ
ประมาณห้าหกเมตรได้อยู่นะตรงเนี้ย
อ๋อ
ห้าห้าเมตรได้อยู่ อ่าอะไร ฮะ <laughs> อะไร ไปแล้วทุกคน ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่มีอะไร
อันนี้จะได้ฟ้าแต่ยังไปที่ไหนก็มากับเพื่อนเพื่อนมา เอาเรื่องห้างห้างอายุห้างแล้วเอาเด็ก
กุหลาบ
แล้วเขาได้กันเลย ไม่ใช่ว่า
อ๋อนี่เป็นน้ำหมูแล้วนะ นี่แหละต้องบอกฟ้าเราเยอะกว่าเลย
มันครับพอเป็นรุ่นเดียวกันกับเราไม่ได้กว่าหรือเปล่าหมอทุกอย่างมันขึ้นเลย
ฝนตกแน่เลยเย็นเนี้ย
ทุกว่าแล้วมีอะไรขึ้นได้ได้
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
เย็นนี้ฝนตกแน่เลย
เนี่ยเป็นไปได้นะ
ใช่แต่มันอบเอาเนาะ
เพราะว่าพอพอ
มี มีแบบ ที่วิญญาณบ้าง
ยังอยู่ที่เดิมแล้วนกยุงตัวเนี้ยไม่ไปไหนอ่ะ
เออมันมีสไตล์มั้ง
นะครับผมเชื่อแก้แล้วไม่รู้ฟ้าจะมา
ไหนตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียดูไงเจ๊
เนี่ยตัวเมียตัวเนี้ย
หน้าตาคมกริบ
ไหน ตัวนี้ตัวเมียเหรอตัวตัวนู้นอ่ะ
ใช่ ตัวผู้
มันดูยังไงอ่ะ
ก็ดูอย่างนั้น
มันดูที่มันหายใจอ่ะ
ตัว ตัวผู้นี่หางยาวเหรอ
ใช่
ไม่รู้ต้องเข้าอะไร Google เหรอ
ต้องเข้า Google
เออ
เชื่อไม่ได้เลยพวกเนี้ยมัน
เฮ้ย
อย่า
นี่มันแมวป่า
หาย
อย่าเชื่อเข้าคมลอยไม่มีที่มาที่ไป
ใช่ปะ อ่ะ แมวป่าเปล่า
ครับไม่น่าจะป่าแล้วเลย
<laughs> แมวป่าเนี่ย
หน้าไม่จอยเลย
ห้ามห้ามดื่มสุรานะ
รู้จักลูเดียสไหม
ห้ามเอา นะทุกคนห้ามเอาสุราเข้าไปนะครับข้างในเนี่ย
นี่เราสับ
เขาห้ามนะ
แล้วเราเยอะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ปลอดภัย
อันนี้จะทานลมอยู่ด้วยมันเพราะเบื่ออันคน
จบแล้ว ทุกคนเห็นไหมกวางครับกวาง กวาง